ชาวราศีธนูทุกท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านระมัดระวัง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ ให้ท่านระวังหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเกิดขึ้นได้ สำหรับในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังอาจจะมีการโยกย้ายหรือว่ามีคำสั่งของเจ้านายย้ายงานของท่านก็ได้ในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ท่านระวังให้ดีอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันจะทำให้ตัวของท่านนั้นได้รับการกระทบกระเทือนในเรื่องของการงานบางทีบางครั้งนั้นท่านทำงานอยู่ดีๆก็มีคำสั่งให้โยกย้ายหรือให้ท่านนั้นไปทำงานที่อื่นบางสิ่งบางอย่างนั้นจะทำให้ท่านนั้นต้องตกอกตกใจแต่ก็ไม่เป็นไรงานที่ท่านได้ไปทำใหม่นั้นอาจจะดีกว่างานเก่าๆที่ท่านทำเสียอีกก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันชาวราศีธนูในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีในช่วงนี้การทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานบางทีบางครั้งท่านทำงานอยู่ร่วมกันหลายคนก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้หรือว่าความคิดเห็นนั้นบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ตรงกันบางคนก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งบางคนก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งจึงทำให้งานของท่านล่าช้าและท่านก็เกิดการท้อถอยหรือว่ามีการเบื่อหน่ายบางทีท่านก็อาจจะต้องโยกย้ายออกไปหางานใหม่ทำในช่วงนี้ก็ถือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง ที่เรียกว่าไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ บางทีบางครั้งท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีคู่ครองกันอยู่บางทีบางครั้งนั้นก็อาจ จะมีการเข้าใจผิดกันให้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าอาจจะมีเรื่องมีราวกันถึงกับต้องเลิกลากันก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูยังไม่ค่อยดีนักเท่าไรในช่วงของต้นเดือนกันยายนนี้ถ้าหากว่าพ้นไปวันที่19ไปแล้วดวงชะตาของท่านก็จะดีขึ้นในช่วงนั้น แต่ในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะไปพูดจา อะไรกับใครก็ถือว่าบางทีเราพูดดีก็อาจจะเป็นร้ายบางสิ่งบางอย่างนั้นมันก็เกิดขึ้นได้ ในเรื่องในเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นกับเราบางทีบางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจ จะทำอะไรก็ผิดหูผิดตากับคนอื่นบางทีเขาก็ไม่ชอบเราด้วยบุคลิกหรือว่าด้วยนิสัยใจคอหรือว่าดวงอาจจะไม่สมพงกันก็เป็นไปได้ก็ถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีธนูต้องระวังอยู่ในช่วงของ ต้นเดือนกันยายนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ในช่วงนี้ในเรื่องของการค้าขายถ้าหากว่าท่านทำการ ค้าขายอยู่ในช่วงนี้ท่านระวังบางทีบางครั้งอาจจะขาดทุนหรือว่าอาจจะไม่มีกำไรเกิดขึ้นกับตัวท่านเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านพยายาม หามานั้นบางทีก็ไม่ได้ดั่งใจที่ท่านนึกหรือว่า ไม่ได้อย่างใจที่ท่านต้องการบางสิ่งบางอย่างก็ขาดทุนบางสิ่งบางอย่าง ก็ไม่พอใช้บางทีบางครั้งในเรื่องสตงสตางค์ก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีธนูนั้นระวังเอาไว้ในเรื่องการใช้จ่ายอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องการใช้จ่ายในช่วงนี้ชาวราศีธนูจะมีรายจ่ายอยู่มากจ่ายโน่นจ่ายนี่ในเรื่องของเงินที่จะเข้ามาก็น้อย ท่านจะจ่ายมากและจ่ายบ่อยในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นสิ่งของที่ชำรุผุพังหรือว่าท่าน ก็จะต้องเปลี่ยนหรือว่าบางทีบางครั้งนั้นมันหมดอายุ เราก็ต้องไปซื้อหามาบางทีบางครั้งสิ่งที่ของจำเป็นนั้นเราก็ต้องจัดหาซื้อมาในช่วงนี้จึงทำให้การเงินการทองของเราในช่วงของต้นเดือนกันยานี้จะชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังจะมีการสะดุดหรือว่าจะมีการ ที่เรียกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนมีบ้างไม่มีบ้างในช่วงนี้บางทีบางครั้งก็อดมื้อกินมื้อชาวราศีธนูในช่วงของต้นต้นเดือนนี้รู้สึกว่าจะลำบากสักหน่อยการเงินการทองก็ไม่ค่อยมีงานก็ไม่ค่อยมี บางทีบางครั้งไปทำงานได้มาก็ไม่คุ้มค่าเหนื่อยก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนู ในช่วงของต้นเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่าดวงไม่ค่อยดีจะหยิบจับอะไรก็ติดขัดไปหมด จะลงทุนอะไรก็ไม่ได้กำไรเพราะฉะนั้นให้ท่านรอไปก่อนพอถึงในช่วงของวันที่21เดือนกันยายนนี้ในช่วงของปลายเดือนก็อาจจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้งานของท่านก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าท่านจะเอ่ยปากอะไรทำอะไร ในช่วงนี้ท่านก็จะได้งานที่ดีงานที่ท่านเคยรอคอย ท่านก็จะได้งานนั้นงานที่ท่านตั้งใจเขาไว้ก็จะมีความสมหวังบังเกิดกับตัวของท่านท่านเคยไปสอบอะไรไว้ก็จะได้ผลอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่าดวงของท่านจะไปดีในช่วงของปลายเดือนกันยาติดต่อกับเดือนตุลานั้นก็ถือว่าดวงของท่านจะโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด จะหยิบจับอะไรในช่วงนั้นก็จะเป็นเงินเป็นทองการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีท่านจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอีกต่างหากในเรื่องของการเงินการงาน การงานของท่านในช่วงนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูงไม่ว่าท่านจะเปิดกิจการค้าขายหรือว่าทำกิจการต่างๆในช่วงนั้นจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามามากมายการงานนั้นก็ถือว่าดีจะมีประสิทธิภาพใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็นิยม ในเรื่องของฝีมือถ้าหากว่าใครเข้ามาเจอตัวของท่านหรือว่าท่านทำอะไรอยู่ก็จะมีความชอบและก็จะมีความชื่นชมและก็จะนิยมยกย่องกันอีกในช่วงต่อไปนี้ชาวราศีธนูนั้นก็จะรู้สึกว่าจะมีความสดใสจะมีกำไรทำอะไรก็จะมีความรุ่งเรืองอยู่เสมอการทำมาหากินก็รู้สึกว่าปลอดโปร่ง ไม่มีติดไม่มีขัดอะไรในช่วงต่อไปนี้ก็ถือว่า ดีกว่าในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นท่านเคยลำบากตรากตรำก็ถือว่าเป็นบทเรียนต่อจากนี้ไปก็จะไม่มีเกิดขึ้นแบบนั้นชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกันยายนปลายเดือนติดต่อกับเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าท่านจะทำอะไรให้รีบทำได้เลยการลงทุนอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องการลงทุนนั้นก็ถือว่าเป็นกำไรที่ดีสำหรับชาวราศีธนูในช่วงต่อไปนี้ การทำมาหากินนั้นท่านจะมองหนทางไปได้ไกลจะมองอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง จะมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกแต่หากถ้าหากว่าท่านเปิดกิจการต่างๆในช่วงนั้นก็จะมีบริวารและมีลูกน้องล้อมหน้าล้อมหลังอีกต่างหากถือว่าในเรื่องการเงินการงานท่านประสบกับ ความสำเร็จในช่วงของเดือนกันยาปลายๆติดต่อกับเดือนตุลาคม ทุกสิ่งทุกอย่างจะพบกับความสำเร็จอยู่เสมอ ในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีดีกว่าก่อน ในช่วงก่อนต้องระวังในช่วงนี้ไม่ต้องระวังอะไรมากเพราะว่าคนรักก็ เอาอกเอาใจดี ก็รู้ใจกันจะทำอะไรก็ให้การปรึกษาที่ดีในเรื่องการเงินการทองท่านก็มีเก็บมีใช้จ่ายอยู่เสมอท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนั้นท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและปรารถนาบางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะได้บ้านได้รถ หรือว่าได้ของแพงๆท่านก็จะได้ในช่วงของเดือนกันยาปลายๆ ติดต่อกับเดือนตุลาทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏ ในสิ่งที่ดีชาวราศีธนู ในช่วงนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีอำนาจมีวาสนาจะมีบารมีอีกต่างหากดวงท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโต จะมีคนนิยมยกย่องและเทิดทูนให้ท่านได้ดิบได้ดีอีกต่างหากการทำมาหากินก็ถือว่าดีอยู่แล้วและท่านก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตจะได้มีอำนาจ มีวาสนาอีกต่างหากท่านอาจจะได้เป็นผู้นำของชุมชนถ้าหากว่าท่านเป็นใหญ่เป็นโตท่านก็อย่าลืมไปทำบุญใส่บาตรเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรและตัวของท่านก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ว่าท่านจะคิดประกอบกิจการอะไรในช่วงต่อไปนี้ก็จะมีความสำเร็จ อยู่เสมอในเรื่องของสุขภาพและร่างกายในช่วงต่อไปนี้ก็ถือว่าชาวราศีธนูนั้นก็มีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เป็นอะไรกับใครมากนักจะติดบัตรก็ติดนิดๆหน่อยๆบางทีบางครั้งก็รักษาหายโดยฉับพลันการที่ท่านเข้ามารับฟังหรือว่ามารับชมคลิปของเรา ในวันนี้ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับฟังกันใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดการ หรือว่าผู้จัดทำรายการในช่วงนี้ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ท่านมีความคอมเมนต์เข้ามาติชมและกระผมก็น้อมรับทุกคอมเมนต์จะมีความก้าวหน้าและพัฒนาและจะเชื่อฟังท่านต่อไปในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาจงมีความสุขกันอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ขอให้ท่านมีความสำเร็จจะนึกคิดอะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่าชาวราศีธนูนั้นจะพบกับความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างสรุปโดยรวมแล้วก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีเป็นราศีที่โดดเด่นอีกหนึ่งราศี ในเรื่องของการงานก็ดีในเรื่องของการเงินก็ดี ในเรื่องของความรักโชคลาภก็มีตามมาหาท่านอย่างสม่ำเสมอทุกสิ่งทุกอย่างสรุปโดยรวมก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีการที่เข้ามารับฟังของเรา คลิปของเราในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงมีความสุขความเจริญท่านจะนึกคิดอะไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาก็ขอให้ทุกท่านจงอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนครับ สวัสดี